โอ้
สวย แต่ใครไม่มาถือว่าผิด
ครับป่ะ
ทำไมแกต้องตั้งกล้อง
ใส่เกียร์สบายใจแล้วทีนี้ เมื่อกี้เขาโบกมือให้เราไปงูนเนาะ
มันบอก ทางสุดยอดอ่ะ
อ๋อเหมือนกับทาง
โอ้บอกว่า
นี่ละมั้งที่เขาบอกว่าเขาไหว้
เขาเรียกว่าอะไรนะวัดพระพุทธบาทอะไรนะพระพุทธบาทปู่ผาแดงเหรอ
ดูที่มีปะ
วัดเฉลิมพระเกียรติ
มีไหม
เอาพูดง่ายๆวัดหลวงพี่แจ๊สป่ะ ทางชันมาก เดี๋ยวก็รู้ <laughs> บันไดสูงชัน กลับไปต้องกินคอลลาเจนแน่ <laughs> เจดีย์ลอยฟ้า 540 เมตร คือเห็นบันไดแล้วไม่ต้องนับหรอกว่ามีกี่ขั้น ใช่ไหม นับไปนับไปเดี๋ยวมันจะเหนื่อยเปล่า เก็บแรงเอาไว้ พูดให้น้อยที่สุด
ใช่
เรามี น้ำมาแค่1 ขวดนะตอนนี้ ต้องใช้อย่างประหยัด ศาลาพักเหนื่อย จุดแรก
น่าจะ15ได้มั้ง
จุดพักเหนื่อยจุดแรก ตอนนี้กี่โมงนะ
บ่ายโมง35 37
บ่ายโมง37 นาที
ประมาณขึ้นมาประมาณ10 นาที
10 นาทีแรก ผ่านไป <laughs> โอ้โหเป็นไง ดูทางขึ้น ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ ค่อยๆก้าว
เสียงเฮียมานะ แว่วแวว
โอ้โหสวยครับสวย โอ้ ข้างหลังสวยมาก แต่ไม่รู้ว่ากล้องจะมองเห็นป่ะ เอาเปล่าไม่รู้ โอ้วิวสวยสวย สูงปี๊ดเลย โอเค จุดพักจุดที่สอง <laughs> โอ้มีสะพานแขวนด้วย สุดยอด ข้างล่างก็ขึ้นจะทันเราอยู่แล้ว ก็ถึงสะพานแขวนแล้วไปต่อ จริงๆเหนื่อยนะเนี่ย บันไดมันชันมาก มันเลยทำให้เหนื่อย โอ้โห ยังมองไม่เห็นยอดเขาเลย โอ้โห ดูย้อนลงไป ทางที่เราขึ้นมา เหนื่อย นี่จุดพักจุดที่3ใช่ไหมเนี่ย
มั้ง โอ้ไม่ถ่ายพวกเกียร์เหรอ
ไม่อยากจะถ่ายเหนื่อย
ก็ถ่ายตอนขึ้นมานี่ไง เขาจะได้ ผลงานกูเหนื่อยเหนื่อย
กินมากจะหมด
โอ้บอกให้จีบอย่ากิน มันจะไอ้นี่ไม่ใช่ว่ากลัวหมดหรอกนะแต่มันจะเหนื่อยยิ่งแบบไอ้เนี่ยใหญ่กินเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอก ถ้าจิบอ่ะมันจะแบบค่อยๆแบบ ไม่คอไม่แห้งไง เรื่องของเรื่อง
แต่ก็ใกล้แล้วดูท่าทาง
ใกล้อะไร
ใกล้หมดแรง ไปเรื่อยๆ ไป
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
มั้ง
เส้นนี้ไปไหนเนี่ย โอ้โห เสียงหายใจ หอบแหกๆ โอ้โห ผู้พิชิตยอดเขา สำเร็จ ท่านคือผู้ชนะ และบารมีสูง โอ้โห สวย
ถ่ายเนี่ยถ่ายไหม ว้าวก่อน
ว้าว มองไม่เห็นอะไรเลยหมอก นี่เราถ่ายแบบมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย โอ้ ลมเย็นดี
ไปกลางดีกว่า
สวยอ่ะ
ตอนนี้ก็ฟันหมอกเยอะ
อันนี้ทางขึ้นบ่อน้ำทิพย์นะ เดี๋ยวเราไปดูบ่อน้ำทิพย์ ไกลไหม
นี่
โอเค ไม่ไกล ไปครับไปดูบ่อน้ำทิพย์กัน อ๋อเนี่ยแค่ตรงนี้เอง
เข้าไปในถ้ำเหรอ
ไม่รู้สิ จะต้องเดินไปทางนี้นะครับ นี่คือบ่อน้ำทิพย์ แต่เราไม่กล้าไปอ่ะ โอเค ขอแค่อธิษฐานพอ ไปศาลาสวดมนต์ ไป ไปอีกหน่อย
ไหน ขึ้นมาแล้ว
ใช่
ไม่ไปก็
ไหนๆก็ขึ้นมาแล้ว ไปให้สุด
มันไม่สุดเลยดิ เมื่อกี้อ่ะ ขาจิมัน กิ้งกิ้งกิ้งไปแล้ว
โอ้ ศาลาสวดมนต์ก็อีกเมื่อยหนึ่งอะ แต่ก็ถึงละ ไป ดูกัน ศาลาสวดมนต์ วิว บนนี้น่าจะเป็นวิวไฮไลท์นะ
โอ้ย
โอ้โห ลม เขาให้ใช้รูปหรือใช้ตี
รูปยังไงอ่ะ
รูปให้ดังอ่ะ
อย่างนี้เหรอ โอ้จะดังไหมล่ะ
ปกติเขาให้รูปนะ
ไม่รู้
ดูดิ
ไม่กล้าจะ
ฟังเสียงกระดิ่งที่โดนลมพัด
นั่งนาน
โอ้โห กองแกงกองแกงกิ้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 งสนั่นหวั่นไหว ไป เดินทางต่อ
นั่งนานแล้วมันความรู้สึกของลูก ไปนั่งบอกนะ
จบคลิปนี้ ตรงนี้เลยไหม
เออ โอเค
<laughs> โอเค
บายบายเพื่อนๆ
จบคลิปนี้ไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค ไป เดินทางต่อ เขามีเบอร์ติดต่อเลยนะ เวลาเดินขึ้นมาแล้วไม่มีแรงหรือว่าเกิด
จะเป็นลม
เป็นลมเป็นแรงอะไรขึ้นมา มีเบอร์ติดต่อ ใครขึ้นมาไม่ต้องกลัวไม่มียาดมยาหม่องนะ นี่ มียาดมยาหม่องยาหอม โอ้โห <laughs> เตรียมไว้พร้อม ในระหว่างเดินกลับ นึกเมนูเย็นนี้ไปเรื่อยๆ <laughs> กินอะไรดี
ไม่รู้ว่ะ